ได้เวลาสิแกงแล้วพี่น้องเอ้ย หลังจากที่ไปหามาเนาะ
สบายดีพี่น้องมาทุกคน กำลังแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย ใส่น้ำยานางเรียบร้อยเลย
แต่เราบ่ได้ถ่ายดอกตอนปอกตอนต้มตอน ตำข้าวเบื่อเนาะถ่ายตอนแกงโลดกับตอนกินแค่นั้นแหละ รู้อยู่แล้วว่าพี่น้องเอ้ยขั้นตอนในวิธีการเฮ็ดแกงหน่อไม้ แบบลาวๆเนาะ เครื่องนี่นะแต่สะออนเครื่อง ซาวบาท ห้าพันกีบ บักหลายหนึ่ง
สวย ใส่กบนี่แหละพี่น้อง มักอื่นเราลงก่อนให้มันมันนานเปื่อย
นี่แหละตัวนัวนี่เพิ่มความแซ่บความนัวลงไป กบล้วนๆเลยหั่นน่ะบ่ได้มีเขียดจักโตได้มีแต่กบ อืม
ของหมัก
ของมักเฮา แกงกบใส่หน่อไม้มื้อนี้ ซิม มีการซิม
ซีมยังไม่ได้ใส่หยังดอก ซีมเบิ่งความนัวมันแซ่บส่ำใด
ต้มให้มันเปื่อยๆแล้วเด้อกบหั่น ต้มแบบต้มจับฉ่ายโลด มาม่าก็อยากกินไก่ลวนเด้เนาะ ไก่ลวนเป็ดลวน แล้วมีต้มจับฉ่ายนำอีก ช่วงสารทจีนตรุษจีนดอกสิได้กินเนี่ยถ้าไปทำงานอยู่เมืองไทย
งานในเมืองไทยได้กินอยู่แล้ว
อืม หากคันอยากกินก็เฮ็ดกินก็ได้อยู่บ้านเฮาก็ดี เนาะ
ได้แล้วมันสิยากไปจังเด้
อืม <coughs> บ่ได้เอาไก่มาต้มน้ำปลาเนาะแล้วก็มา
เสียดายของ
เอาไก่มาต้มแล้วก็ มาเฮ็ดไก่ลวนกินบัดนี้ ประเภทต้มจับฉ่ายก็ให้เด้ ผักขึ้นฉ่ายก็อยู่ บ้านนาโมงหั้นเด้เป็นสวนอยู่ บ้านเราก็ไปซื้อกะหล่ำมาเอ้ยซื้อผักกาด ขาวมา ผักกาดขาวแล้วก็ผักกาดอันนี้แหละเนาะ กาดซอมกาดแซมนี่แหละ แค่นั้นล่ะว่าเครื่องจับฉ่ายมันน่ะ
อืม
หรือว่าใส่หัวไชเท้าไปนำอีก
แล้วแต่มีก็ใส่
คันมีเห็ดนั่น เห็ดอิหยังเกาะ เห็ดหลินจือซะบ่
อยากคุยกัน
ที่เขาใส่หั้นนะ
นั่นแหละ
ใส่เห็ดอันนั้นก็แซ่บคือกันอีก เห็ดหลินจือบ่
ดินจือยังมันจะอีกอุ้ย
เห็ดอิหยังซั้นเนาะ
เห็ดจีน
เห็ด เห็ดดอกแข็งแข็งดอกดำดำแข็งแข็งแหน่หน่อยหนึ่งหั้นนะ
ดอกไม้จีน
ที่เขามักใส่ในจับฉ่าย ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ บ่จักชื่อเห็ด
จักแล้วก็จะว่าซะ
เว้าไปมั่วมั่วซื่อซื่อดอก ผู้ใดรู้ก็บอกคอมเมนต์บอกแหน่ เอ้า ขั้นตอนสุดท้ายแล้วบ่นี่
ผักขะแยงกับผักขะแยงเลย
มัวแต่พลอยขี้แข้ว ผักขะแยะผักขะแยงนะท้องมันก็ร้องจอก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 แล้วมันอยาก
แกงหน่อไม้
ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ย แซ่บหมดจอพี่น้องเอ้ยหมดจอโลดบอกว่าหมดจอ อืม อยากสิพากโลด เน้นพี่เด้อน้องพี่น้องเด้อเน้นพี่เด้อโฟกัสแกงหน่อไม้เด้อ ผักกับผักบง ยั่วๆพี่น้องเอ้ยมาโลดบ่ว่าใหญ่ห่าง ยังบ่ได้มุมยังบ่ได้ฟีลเอ้า
เรายังมันจะห้าลงมือเลยสอนกันเลยพี่น้อง แกงมาใหม่เนาะ หามาใหม่ๆเลย
กินสองคนแซ่บคือเก่าพี่น้องเอ้ย แซ่บคือเก่าไม่ไม่มันมันมันถือ มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บหมดจอ หมดจอมาในแม่ผู้ได้หมดได้ <laughs> เจียงบังหอยเด้อเนาะ หอยมันยังบ่ทันตาย มันดิ้น หอยทะเล แม่นยังอันนี้คือยังตามมาอยู่ อ้าว
มาแค้นมาอะไรหนู ยังมาลังยิ่งยิ่งหนุกมาเลยกัน
แม่จะบอก ไอเดียดีของเรา
มันตัดบ่เต็มไปบ่หนาเพื่อน
อ๋อมาตั้งแต่ เนี่ยก็
ไม่ใช่หรอก
อำเภออิหยังวะ พูดแต่ว่าจังหวัดชลบุรี ชนบ่
ต้นเผือก
แม่นชนลื่นพัทยา
ต้น
เอาวันไปพัทยาเถื่อเนาะ หึ
บ่
ขับรถนั่งรถผ่านซื้อๆพัทยาใต้อะเด้ บอน ลูกซอยพี่นกอยู่เนี่ย
เอาไปทะเลยังจ้ะเนี่ย
ทะเล หาดนางรองหาดนางลำ
อยู่ไส
อำเภออีหยัง
ชะอำบ่
หืม หอยนี่ก็ซื้อมาตั้งแต่ จังอำเภออีหยังอยู่จังหวัดชลนะพี่น้องเอ้ย ที่มีเรือใหญ่นะ เรือหลวงจักรีนฤเบศรนะเด้อ
ไปเขาใหม่เขาจ้ะ
อืม ตั้งใจว่าจะไปขึ้นเรือล่ะเขาบ่ให้เข้า
ครับ
คนต่างประเทศก็บ่ให้ขึ้นว่าซั่น
ไปคือแต่คนไทย
เรือคนไทย ต่างประเทศน่ะบ่ให้ขึ้นแต่ว่าต่างชาติน่ะบ่แน่ให้ขึ้นบ่จัก <laughs> เลยแห้วเลย เพื่อบ่เป็นการเสียเที่ยวก็เลย ได้ไปแล้วซื้อหอยมาซะ เป็นที่ระลึก สัตหีบ แม่นบ่หีบหีบนี่แหละ
คนจะหีบดิ
แม่นบ่วะ
แม่
จำบ่ได้พี่น้องเอ้ย ขออภัยด้วยกันว่าไปมั่วๆเลย
คือสิไปแล้วมัน
อืม
โควิดก็เข้าอีกรอบสองนะแห้งหนัก
บ่มีวาสนาได้ไปแล้ว หน่อไม้กับกบน่ะส่ำกันโลดนางว่ะ
ฮะ
ว่าหน่อไม้กับกบ
มักกินทำไมมันกินกบ
อืม อืม ฮ้อน
มันบ่ บวบบ่มีเนาะแต่เก่าเขาใส่บวบมานะ บวบบ่มีอ่ะ ก็ลองไปกินบวบมา ว่าไปอีก
อืม
อันนี้บ่มีแนวมากินมันต้องได้กิน
ยังเฮิงอยู่
บวบดอง เป็นสิ เถิงยังบวบดองบวบงาน มันข้างมันเป็นโลก อาปลูกบวบมักบวบพี่น้องเอ้ยบวบก็มักอึ มันบวบดอบวบดอเลยคือ มันสิเป็นไว มันบ่งัน บวบไม่บวบดอบวบงันได้ คือกับเขาเขาไม่เขาดอเขางัน บ้านน้ำมองยังไม่ได้เขาดอ
แล้วก็ใส่สองอัน
นั่นบอก
แล้วแหละคือแล้วเลยลูก แต่ยังน้อยนะใส่อยู่เพิ่นใส่อยู่เขางั้น
แถวบ้านคอยผัด ถ้าบ่ใส่เขางั้นนะ มองมันเลิงน้ำนะเขาได้เกี่ยวเขาอย่างน้ำ ในบ่มีนะ เกี่ยวเขาดออย่างน้ำเบิด เกี่ยวเขางั้นมันยังได้อย่างน้ำ รถขับติด
หึ
รถค่าสิว่า เขางันนะ อันเขาดอนี่แห้งเขาบ่ได้ครับ น้ำต้องเก็บให้นะ เป็นหัวบ่อีก
จนสิหาตอนหน่อไม้บ่เห็น มีแต่ตอนกบ โพด
ลายคน
ใส่กบหลายโพดพี่น้อง แต่หลายแซ่บหลาย ของหมักเฮา พี่นอนมื้อเช้า
ไม่เหลือความมือครับ มือแรงเหรอเรียบร้อย
ลาพระจากพี่น้องเอ้ย แต่ถ้าไล่ไปปิดคลิปซะ ยาว ขอบคุณขอบคุณเขามาเบิ่งมาชมเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ ฝากไปกด ซับสไครบ์ ช่องน้องลัดดาวัลนำเด้อพี่น้องเนาะ ไว้ปอดใหม่คลิปหน้าไปแล้วสำบายดีสวัสดี